ฮ้องผิดอีกแล้วจักสิฮ้องเฮ็ดหยัง ไม่โกรธขอบคุณนะคะที่เข้ามา คือตำไทยแม่แต่ใส่น้ำปลาร้า จ้า ไทยเหมือนกันค่ะเพิ่งตื่นจ้ะนี่แหละตื่นขึ้นมาหลงหดกินข้าวเจ้าว่า ข่อยบ่เคยเป็นจังซี่เด้อพี่น้องข่อยมาเล่นแน่ละมื้อนี้จังได๋จังหูจะกินลองกองกินจนอิ่มแหม ไม่ชอบกินด้วยแต่ทำไมวันนี้กินจนอิ่ม อิ่มแล้วมันไลฟ์สดนะ ก็ได้คำเดียวตัวคำว่าสวัสดี ก็เอาแล้วคำเดียวก็เอาเนาะฝนตกพี่น้องสกลนครนะคะโอ้อยู่สกลนครฝนตกดี ดี ขอบคุณเด้อค่ะ จะอยู่นี่ว่ามีได้ปลาดอกมีที่ซื้อเขากินนั่นล่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกดหัวใจให้แล้วคุณหน่อยว่ะ ขอบคุณค่ะคุณหน่อยจ้า คุณ ละมุนบุญโกสวัสดีค่ะคุณแม่ร่มใส เอ้าเพิ่นมาแต่โดนแล้วบ่แม่นติ มันจังสูนปรับเป็นตา ข่อยก็สิหูดลงมาเป็น แส จะอยู่นี่ว่ามีได้ปลาดอกมีที่ซื้อเขากินนั่นล่ะ จับมือกอดๆนะคะ รักค่ะรัก ต้องซื้อเขา คันว่าไปเอาเองก็ อันนี้แหละก็เป็นไหม พอเรารับว่านี่ไหม รับไปถามเขาเขาหอมไปอยากปากน้ำขุนเขาว่าเฮาไปใส่บุ ที่แท้เฮานอนหลับอยู่นี่กัน ท้องอัน เขาเรียกว่ากระเพาะใหญ่บ่เห็นคือเขาสวัสดีค่ะ คุณสาวธงคุล่าจ้า ไปบ่เห็นเนาะขอโทษขออภัยคุณหน่อยตอบกลับคุณยายบุญสวัสดีค่ะ เชื่อมต่อก็มานะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะขอให้มีความสุขนั่งเล่นสักพักนะคะ มาตกที่บ้านยายลมไส้นี่เด้อเพื่อนๆ สงสารเขาเหลืองเอิมเฮิมอยู่ ต้นเหลืองหญ้าก็หลายพี่น้อง ย่อยกันเองเนาะ ลืมกินข้าว คนโบราณเขาก็กินผลไม้นั่นแหละ ทักทายยามบ่ายจ้าคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณลูก เย็นจ้อยจ้อย น้ำ เอ้ย พัดลมก็เปิดวีวี ออกสีหนาวๆ เพิ่นว่า นอนไปนอนมาในหูหลับ หลับอีหลี ปลาค่อน้อย ปลาดุกน้อยบ่ น่ากินเนาะ ปลาตัวใหญ่แม่นบ่ บุรีรัมย์สิได้มาตำน้ำกินอยู่นี่ ฝนมันบ่ตก เจ้าว่า ให้เจ้าตกกันสะสุสะซ้าย ข้อยถ่ายอันอิหยังทิ้ง ไอ้บ้านไฟบ่ ในกะละมัง เพิ่นไลฟ์สดในคนแม่ แม่ลาวอ่อมเป็นโตๆ เลย ยกเลย ยกเลย ลูกเต้า ผู้ละโตละโตละโต ใส่ถ้วยข้าวไผมัน สวัสดีค่ะ คุณยายบุญ คุณสาวสุงกุลา เพิ่นว่าจั่งซั้น ข้อยก็มักเว้าปิ้นเผา ปิ้นท้อง ปิ้น เข้าป่าไปหาหมากไม้กินไปเรื่อยๆ คนโบราณ มันไม่มี ขอให้มีความสมหวังในชีวิตทุกอย่าง ขอให้ราบรื่น ว้าเหวเงียบเหงาสุดจะทนไหว สิลงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่แหละคุณยายคำอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ รักกันรักกันจ้า เพิ่นว่า แดดเปรี้ยงๆ เลยค่ะ คุณอนันต์จ๋า สงสัยสิได้เติมเน็ตใหม่แล้วนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนมา สวัสดีนะคะเพื่อนๆ นั่งเว้าอยู่นี่ละค่ะพี่น้องเนาะโอ้นอนเว้านอนเว้าเว้าผิดผิด อยากเห็นใจให้กันทุกวันทุกวัน ทุกวันฉันมีความคุณยุพิน ทำงานมันจำเจเมียนอะไรนะคลินิกคนทำงาน <laughs> ไปมือนั้นไปเห็นเอ้า โทรศัพท์ รับค่ามือ นวลจันทร์สีดวงสวัสดีค่ะคุณนวลจันทร์ค่ะ2 กิโลเลยนะ ว้าออกกำลังกายเยี่ยมมาก สู้ไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะได้แข็งแรงเนาะ คุณยุพินตอบกลับคุณฉันมีเธอไกลไม่หวั่น เธอบัดนี้ทุกสิ่ง ลูกค้าภาคดินแม่ หรือรู้สึกว่าอิ่ม พอแต่อิ่มแล้วก็บ่ได้อันนี้ยินดีจ้าคุณสาวทุ่งกุลาตอบกลับคุณยายบุญ นอนตื่นไหมนี่กินข้าวเที่ยงไป กินนะคะคุณน้อง คุณพี่ก็ไม่ได้กินไปคือบ่ได้กินข้าวเพิ่นว่า บ่ได้กินข้าวก็เลย มานอนกินลองกองน่ะอิ่มลองกองเพิ่นว่าเออหิวนอนนอนเพิ่นหลับไปเลย ลมก็พัด ทุกวันฉันนั่งหลังพวงมาลัย มาใส่ถุงมา พอแต่ไล่จบก็เลยกินลองกองมันยังบ่ทันได้ถึงเวลาคุณ เป็นกำลังใจออกจากโคราชมา อยู่สุรินทร์บ้านพ่อแม่แม่ พี่ว่าซั่นคุณน้องกัญญาณัฐ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ แสงสุดๆไปเลย เป็นยังไงจังค่อย เป็นยังไงเนาะกินข้าวเที่ยงกันอร่อยหรือเปล่าวันนี้ไม่ได้ตำส้มถั่วเลย ว่าสิดีจ้าสาวถุงกุหลาบก็ยินดีนะคะ สวัสดีคุณหน่อยจ้า คุณหน่อยกะเพิ่งได้เห็นมือนี้แต่เปิดบ้านแต่เขาไปหาเห็นอยู่
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ น้องเวาอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะโอ้นอนเว้าผิด
เดือนละเท่านั้นเท่านี้เป็นน้ำระบบเขา ยายค่ะ สวัสดีอีกเทื่อก็ได้จ้า เพราะว่าเจ้าเขามาแล้วนะกองป.2กลัวๆอยู่เลยยังบ่ทันไปหอดไสค่ะคอยกำลังใจจากเพื่อนๆคอยกำลังใจจาก หมู่ลูกจ้าคุณยุพิน